สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุผู้สุคนบ้านผมบ่าวเวทนะ มาพ้อกันอีกแล้วก็บ่าวเวทคนผู้ให้ใหญ่อีกแล้วคิดฮอดคิดฮอดพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้ากันแค่30นาทีหรือชั่วโมงนึงใจอยากขาดบ่าวเพชรพี่น้องเลย
เอ้ยปากหวานแท้เนาะ
วันนี้บ่าวเพชรมีอะไรดีๆสวยๆงามๆมาให้ชมอีกแล้วไปดูกันเลย นี่ของสวยๆงามๆของเฮาพี่น้องเลยแม่ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยได้90แล้วค่ะได้ 85%
พี่น้อง
ได้ 85% แล้วนะคะหลังคา
ครับ
โครงหลังคาสวยไหมเอ่ย
เป็นรูปเป็นร่างนะพี่น้องบัดนี้
ตามแบบเลยนะเป๊ะเลยนะพ่อ
ตามแบบเป๊ะเป๊ะเลยอันนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็มีอันโจโดออกมานี่หลังคาเองก่อนจะว่า
หลังคาจิ๋ว
หืม
หลังคาน้อยหลังคาจิ๋ว
บ่ ภูมิใจพี่น้องภูมิใจ หาได้ซ้ำนี้เฮ็ดได้ซ้ำนี้ก็ ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมันก็เป็นห่วงอยู่ว่า เวลาเขาไปนั่งเล่นเขาไปหยังให้ระมัดระวังหน่อยเด้อย่านว่า มีเหล็กมีคางยังตกใส่หัวบ่มีพี่น้องเขาเจ้าถามเพิ่นแล้วมันออกมาหยังเรียบร้อยแล้ว บ่มีอันเป็นตาย้านครับผม เป็นจั่งไดบัดนี้ แม่กับลูกอ่ะ ดีใจแห้งบ่
สวยนะพ่อสวยสวย ดีใจ
โอ้ย คนบ่เคยมีเฮียนก็ดีใจธรรมดาแหละเนาะ
มันสวยค่ะทุกคน
มีเฮียนเป็นของเจ้าของแม่ความหมายพี่น้อง
มันสวย
แต่กี้มีแต่ของพ่อของแม่เนาะแม่เนาะ
แมน สวยมากเลย
เพราะ ไอ้คิดว่าพ่อกับแม่เฮาตอนเพิ่นมีเฮียนครั้งแรกของเพิ่นเพิ่นก็สิดีใจคือกันแหละเนาะ
สวยหลัง โครงหลังคาแบบสวยมาก
นี่เนาะ อันทั้งเสาทั้งหน้านี่คือเป็นคือปล่อยโล่งไว้อีกเสาทั้งหน้านี่มันก็สิมีแบบของเพิ่นอีกเนาะ
เอาพ่อไม่เคยตามแบบพ่อไม่เห็นเหรอเสาข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบ โอ้ยไปเบิ่งเอา
โอเค
สวยมันเป็นพักไหมพักหน้าบ้านไหม
ครับผม
ข้างเขา
โอ้ยดีใจเลย
แจ่มจริงๆแจ๋วจริงๆ
บ่มีหยังสิขอบคุณก็สิขอบคุณแต่พี่น้อง FC เฮานี่ล่ะทุกกำลังใจ
สวยพ่อต้องขึ้นอยู่ตรงนั้นถึงจะสวย
ใช่ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปพี่น้องเบิ่ง
พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ พออันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมุงกระเบื้องกันเลย
เว้ยคักแล้วมัน เอา ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ถามมันว่าขึ้นไปทั้งพุ่นขึ้นไปทั้งโค่นพุ่นว่าซั่นจัดไป จุดสูงสุดแล้วบัดนี้
ฝีมือนะ
ฝีมือดีครับ แน่นอนดีเพิ่นเก่งดี คอนเทมโพรารีพี่น้อง
ก็มาได้อีกก้าวหนึ่งแล้ว
แม่น
เห็นไปขอบเขาเห็ดนะ เห็นบ่ขอบที่เขาตัดนะ สวยไหม
สวยครับ
เท่ากันนะ
ใช่ เขาบ่ได้ปล่อยเฮ็ดโจโดไว้เนาะแม่เนาะ
เอาโจโดก็บ่แม่นแล้วเนาะ
ใช่ เฮ็ดให้มีแนวปิดไปเลย
แล้วก็ต้องปิดหัว สวยสวย
ภูมิใจนำสาวลาวบ่าวอีสานเฮาบ่พี่น้อง
มนาน้อยสวยที่สุด มนาน้อยสวยที่สุด สวยที่สุดในเมืองมุกดาหาร
<laughs>
มนาก็สวยที่สุด
เอ้ย คันมีหลังคาขึ้นไปบนนี้ก็ดี จะเห็นความแตกต่างไปอีกเด้บัดนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่ สวยสวยก็สวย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 
งาม
สวย อันนี้มันคืออะไรอะ ไม้อะไรนะ
อะไรแม่
ไม้ชิงอะไรอะ
แต่ว่าคลิปนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนซอยกระเบื้องเฮาเป็นเงิน 10,000 บาทนะ ขอบอกขอบใจหลาย เดี๋ยวไปคุยกับแม่คอมมอนไป ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเฮา ไปพี่น้อง ไปพี่น้อง ให้แม่ครัวมนเป็นคนพูด ขอบอกขอบใจ
ไม่ได้พูดอย่างเดียวค่ะ เอาเงินมาโชว์ด้วย
เดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าเฮาขี้ตั๋วอีกเนาะ
<laughs> นี่ค่ะ ค่ากระเบื้องนะคะ นี่เงินค่ากระเบื้อง FC ช่วยมา คือพี่สุของเรานี่เอง 10,000 บาท
เอา ลูกมะนาวเป็นไร
10,000 บาทพี่น้องจ๋า นี่ ค่ากระเบื้อง ขอบคุณพี่สุหลายๆ เด้อ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พี่สุก็เป็นพี่สาวอีกคนหนึ่ง ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือมนไม่ได้ขอ แต่ท่านก็ให้ด้วยใจ มนก็รับด้วยใจนะคะ ขอให้เอื้อยเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นแหละพี่น้องจ๋า ก็คืออวยพรไปเบิดแล้ว ทางโทรศัพท์อิหยังกะเบิดแล้ว ฝากมาก็บ่เคยบอกน้อง คือมันว่าบ่เคยบอก ถ้าโทรมา พี่โอนเงินให้ พี่ซอยค่ากระเบื้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่สุขอบคุณหลายๆ ค่ะ 10,000 บาทค่ะ พี่น้องจ๋า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้องโชว์นะคะ ไม่โชว์ไม่ได้ เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจนะคะ
ใช่
แล้วก็พี่สุจากสวีเดนนะคะ พี่น้องจ๋า เอ่ยชื่อเลยค่ะ พี่น้อง
แม่น
ถ้าเพิ่นให้ออกนาม เฮาก็ออกนามเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นบ่ให้ออกนาม มนก็บ่ออกนาม พี่น้อง เอาตามที่ FC เพิ่นบอกมาเด้อพี่น้องจ๋า เก็บไว้ก่อนมันสิเหี่ย <laughs> เพิ่นเอาไว้
เฮาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนแม่นบ่ล่ะ สิทธิของเพิ่น
ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณเอื้อย ขอให้เอื้อยกับครอบครัว มีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ให้มาส่ำนี้ขอให้ทวีคูณกว่าเก่าอีก 100 เท่า 1,000 เท่า ล้านเท่า
จ้ะ
ขอให้ร่ำให้รวย ให้ครอบครัวมีแต่ความสุข เฮ็ดธุรกิจหยังก็สมหวัง ให้มีแต่คนฮักคนหอม วันนี้กาดอันนั้นยังอุ้มเอาลูกเจ้า อันนี้ก็จะมีอันนี้อย่างดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอันลืมยังผู้สร้างกลับมาเอาแม่นลืมคนซอกๆบ่เมื่อกี้นี่มีสร้างเพิ่นมาพี่น้องบ่เพชรก็เลยหยุดไว้เพิ่นมาเอาอิหยังบุเพิ่นลืมเอาอิหยัง <laughs> ยังไปเตะหยังแม่เจ้าเพิ่นมาเอาอิหยังเพิ่นลืมเอาอิหยังสักอย่างเอาพี่น้องว่าเพชรสงสัยกับสร้างคือเขียนจังซี่เนาะบัดนี้เนาะเพิ่นก็ยังเขียนว่าควายบอม <laughs> แม่นอิหยังนี่พี่น้องเอ้ย
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจรวด
เอาไปเล่นพ่นดินดีกว่า
ฮะโอ้ยดีใจเลยขอให้พี่สุผู้ใหญ่ใจดีเล่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอ้ยอยากจะตอบแทนแบบใดเพิ่นซอยค่ากระเบื้องมา10,000 บาทเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจอ่ะเดี๋ยวพอจะไปทายเบิ่งทางพี่ให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนอย่าเบื่อเด้อพี่น้องพี่น้องก็บ่เบื่อบ่เพียงกระโดดขอบอกขอบใจเอ้าไม่หยังอ่ะ
จ้าทุจ้า
พี่น้องโอ้
มาค่ะมาค่ะ
บอกยากเลยเนาะย่านลมย่านคุบใส่ไม้ใส่ไหลเฮ้ยเบิ่งทางพี่น้องมัน
มี FC บอกว่าทำไมไม่ชอบใส่รองเท้าให้ลูกบอกเพชรอธิบายสิ
โอ้ยนั่งจากเล่นดินพี่น้องเอาใส่ก็ให้กั้นเลยนะครับ
เอาให้เขาก็ถอดออก
แมน
เขาก็ถอดออก
เห็นลูกให้บ่อยากบังคับจิตใจเขา
เขาใส่แล้วถอดออกเขาใส่ได้ถอดออกไว้เวลาพี่น้อง
ความหมายคือว่านั่งกับบ่ได้ไปย่างเหยียบอิหยังอันนั้นนะ
เราก็คอยดู
ดินในดินซื่อ
เห็นว่าก็ได้ก็ฮู้จักอยู่เด้อเป็นแม่คนอยู่เด้อพี่น้องจ้าเนาะพี่
เพิ่นเป็นห่วง
มาเนาะ
เพิ่นย่านว่าไปเหยียบน้ำเหยียบอะไรแต่ว่ามันบ่มีน้ำครับพี่น้องมึงแม่มึงทางนี้ว้าพี่น้องมึงทางนี้แฮงเอ้ยสิว่าย่องแต่เฮียนเจ้าของอะเนาะ
เอ้ามันงามกับย่องธรรมดาละพ่อ งามงามค่อยละมักเคลื่อนค่อย
เย้
ค่อยภูมิใจค่อยภูมิใจในโตเจ้า
เย้
ค่อยรักบ่าวเพชรมากที่สุดในโลกพี่น้องจ้า
เมื่อไหร่หรือเปล่าอีหลี
โอ้อีหลี
ใส่เห็นไหมดู
รักบ่าวเพชรที่สุดในโลก
เออ
รักมานาที่สุดในโลก
เอาชวนลูกยกมือด้วยชวนลูกยกมือ
รัก FC ทุกคนเลยรัก FC ที่สุดในโลกค่ะ
เอ อ
รักทุกคนรัก FC ทุกท่าน รักบ่าวเพชรรักน้องมานา รักทุกๆคนเลยค่ะนะคะ
สวยจริง ๆนะน้องเอ๋ยสวยที่จิตใจที่ไม่เคยมีมาเอา <laughs> ลองกินอ่ะ
ตบมือตบมือชมเชย
เออ
ตบมือดีใจทุจ้าทุจ้าทำไงทุจ้า
เอา
อ่ะไม่ไหวไม่ไหวทุจ้า ทุจ้า
ดูจ้า เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม
ทุจ้า
เดี๋ยวพี่น้องรับไหว้แม่เลยพี่น้อง
อันเพิ่นเอิ้นแม่ว่าจังได๋ก็แม่จ๋าติ
มื้อนี้บ่าวเพชรได้ยินจนน้ำตาสิไหลมื้อนี้พี่น้อง นั่งเล่นนำพ่ออยู่ดีจะได้ว่าลุกขึ้นมาแม่จ๋าว่าซั่นว่า มาแม่จ๋าว่าซั่น แม่เพิ่นเคยเว้าหยอกซุมื้อซุมื้อ แต่ว่ากะเสียงมันก็บ่คันได้ออกชัดเจนดอก แต่ว่าก็ยังว่าพอรับรู้ได้ว่าเพิ่นเว้าแบบนั้นน่ะนะพี่น้อง แม่จ๋าเพิ่นว่า
ขนาดนับ 1 ถึง 5 ยังนับตามได้เลย แต่ว่ามันบ่ออก มันบ่ถึงว่าสิออกแบบชัดเจนดอกพี่น้อง แต่เฮาฮู้ว่าเขานับตามเฮานะ นะลูก หนึ่ง ไหนพูดสิ หนึ่ง สอง ว่าดอกแบบนี้
<laughs> อ่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอว่าขอบใจ FC สุผู้สุคน ทุกกำลังใจที่รับชมคลิปเฮาเป็นกำลังใจเรื่อยมา ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วยันปัจจุบัน ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยโควิด ขอให้ถูกหวย ขอให้สมหวังในหน้าที่การงานธุรกิจของหมู่เจ้าเด้อ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ